นะก็ก็เนี่ยแหละ ฉะนั้นเวลาที่อย่างสามวันอย่างเงี้ยนะสมมติว่ามาสามวันใช่ไหมวันแรกเราคุยให้รู้เรื่อง
เราเรากำหนดห้าวันนะของคุณยุ้ยห้าวันรอบรอบนี้ห้าวันค่ะ
ห้าวัน ห้าวันอ่าสมมติว่าสมมติว่าสามวันเนี่ยอ่าวันที่หนึ่งแรกคุยให้รู้เรื่องวันที่สองปฏิบัติ
ฮะ
แล้ววันที่สามเนี่ยมาสอบอารมณ์สามสุดท้ายเลยว่าเป็นยังไงนะ มันจะมีลำดับของมัน ถ้าห้าวันก็โอเคแล้วก็เปลี่ยนไปลักษณะเปลี่ยนไป อาจจะมาสอบอารมณ์สักสองครั้ง เพราะว่าการสอบอารมณ์เนี่ยนะ การสอบอารมณ์เนี่ยเพื่อรู้แล้วเอาไปฝึกปฏิบัติ ไม่อย่างนั้นเราจะฝึกไม่ได้ถ้าทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยนะอารมณ์เราจะเสียนะ อารมณ์จะเสียยอมทุกวันนะอาตมาไม่เคยเจอเหมือนกันแหละที่สอบอารมณ์ทุกวันเนี่ย นะต้องสอบอารมณ์วันเว้นวันวันเว้นวัน เพื่อประโยชน์อะไรอ่ะสำคัญที่สุดคือปลีกวิเวกให้มากที่สุด เพราะเราอยู่กับสังคมข้างนอกมาเยอะแยะเลยอ่ะที่จริงเราต้องไปสืบและไปดูจิตใจตัวเอง ว่าจิตใจตัวเองเนี่ย เป็นยังไงบ้าง มันต้องดูกันทั้งวันมาดูแป๊บเดียวไม่ได้หรอกนะต้องดูทั้งวันสังเกตดูคนที่มาปฏิบัติเนี่ยโดยมากจะมีความรู้สึกว่า ดูหนังสือบ้างดูมือถือบ้าง ไอ้สิ่งเหล่านี้ควรจะเป็นข้อห้ามอย่างยิ่ง เราต้องห้ามใจตัวเองให้ได้ เพราะเราตั้งใจที่มาจะปฏิบัติ ไม่ใช่มาพักผ่อนอย่างเดียว ถ้าเราคิดว่ามาพักผ่อนอย่างเดียวนะไปเที่ยวที่อื่นสนุกกว่าเพลิดเพลินกว่า แต่ตอนเนี้ยเรากำลังมาดูจิตดูใจของตัวเอง มาดูกายของตัวเองมาดูอารมณ์ที่มากระทบ ถ้าเราไปยอมกับสิ่งเร้าต่างๆเนี่ยก็แสดงว่าเราพ่ายแพ้กับกิเลสตัณหาที่มันเข้ามา ห้ามใจตัวเองไม่ได้ ขนาดเรามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเรายังห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ แล้วนับภาษาอะไรเมื่อเราออกไปต่อสู้กับข้างนอก จะต้องเจอไอ้กิเลสอะไรต่างๆอารมณ์ต่างๆมากมายเห็นไหม ฉะนั้นอาตมามองเห็นนะมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องห้ามใจตัวเองแล้วมาดูใจตัวเองว่าถ้าอยากนั่นแล้วเนี่ยจิตใจเนี่ยเราถูกบีบคั้นขนาดไหน ถ้าเราเอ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 าไอ้อกุศลอกุศลเนี่ยชนะ อกุศลได้ เราจะภูมิใจแล้วเราจะรู้ว่าโอ้โหมันได้ผลนะ เนี่ยแล้วเราจะทำการต่อทำการรู้กิเลสแล้วเอาชนะกิเลสมันได้โดยวิธีการมีสติแค่นั้นเอง แต่ความหมายตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาชนะค้าขานแบบนั้น หมายความว่าแค่มีสติก็รู้แล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นมันก็หายไป แต่ถ้ามันมีกำลังมากเนี่ยสิ่งที่ต้องทำยังไงไหมมีสติบ่อยๆ อยากบ่อยๆก็ต้องมีสติบ่อยๆ จนใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าเรามาทำอะไร และสิ่งที่พาจิตใจเราไปข้างนอกเนี่ย มันเป็นกุศลหรืออกุศล มันมีประโยชน์แค่ไหนเห็นไหม ฉะนั้นในเวลาที่เราอยู่เนี่ยเราอยากจะทำสิ่งต่างๆรู้เห็นสิ่งต่างๆเข้าใจในกิเลสที่มันเกิดขึ้นแล้วเรามีจิตใจโยนิโสมนสิการแค่ไหนมีปัญญาแค่ไหนที่จะ กั้นสิ่งเหล่านั้นได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่ากระแสทั้งหลายเหล่าใดในโลกมีอยู่สติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น เรากล่าวว่า ผู้เรากล่าวว่ากระแสเหล่านั้นอันบัณฑิตย่อมปิดได้ด้วยปัญญาเห็นไหมให้มีสติเป็นเครื่องกั้นปัญญานี่ปิด ถ้าเรามีปัญญาพิจารณานะไต่ตองที่ดีแล้วเราจะไม่ใส่ใจตรงนั้น ฉะนั้นเราต้องมีทั้งสติและปัญญาที่เรียกว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมา มีความเพียรเผากิเลสนะมีสติแล้วก็มีปัญญารู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะเจริญพรเดี๋ยวจะเข้าใจมันแน่ชัดลงไปแล้วก็ปฏิบัติได้ อาตมาให้บอกโยมไว้เนี่ยนะเขาปฏิบัติที่บ้านได้เลย แล้วผลปรากฏขึ้นมาดีไหมดีโยม
เราให้เราประสบการณ์
ครับอ่ะอาตมาก็จะให้โยมเขาเล่าโยมมีอะไรก่อนนะให้โยมเล่าประสบการณ์ดูแล้วก็จะเข้าใจ
ค่ะ
โยมโบเป็นคนที่มีอาอารมณ์โทสะบ่อย แต่ปรากฏว่าแนะนำเรื่องอานาปานสติเข้าไป เขาเข้าใจสภาวะที่เกิดขึ้น และมีสติที่จะรู้ได้ไว อารมณ์ความโกรธก็เบาบางลง ตราบใดที่เรารู้ทันใช่ไหมอ่า
ไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายโดยส่วนตัวตอนแรกเลยนะครับพระอาจารย์ อ่าจนมาเจอพระมหาพระอาจารย์สุรเดชเออเราก็เลยได้เปลี่ยน จากสมาธิมา เป็นวิปัสสนา มาดูรูปนาม มันก็เลยทำให้เรามีสติมากขึ้นอ่ารู้โทสะได้เร็ว เจริญเมตตา เพื่อเพื่อเจริญพรหมวิหารสี่นะครับเพื่อเอาชนะโทสะได้ มีสติมาปิดกั้นอะไรเงี้ยครับแล้วมีปัญญา มากขึ้น ทำให้เรารู้ตัวได้เร็วเวลาโทสะเกิดอะไรเงี้ยครับสติมันก็จะมาได้ไว
อืม อ่า
เพราะว่าแต่ก่อนนั้นเวลาโทสะเกิดปุ๊บผมแบบจะ <coughs> จะมีปฏิกิริยาออกไปเลย ตอบโต้ไปทันทีเลยแต่เวลามาปฏิบัติแล้ว
อืม
<coughs> เราก็จะรู้ได้ไว มันมันจะเหมือนจะค่อยๆลดลงมาพระอาจารย์
ขออนุญาต ขออนุญาตนิดนึง เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้อาตมาเกริ่นก่อน อ่าเกริ่นก่อนดีกว่า คนเนี้ยเขาเจริญสมาธิมาก่อน นะคนเนี้ยเจริญวิปัสสนามาก่อน ทั้งสองคนเนี่ยตีกันตลอดด้วยความคิดด้วยความเห็นนะ
ใช่ ต่างคนต่างต่างอ่า
อ่าใช่คิดว่าเออมันต้องมีสมาธิที่ทั้งดีอีกคนบอกไม่ต้องหรอกเนี่ยฉันเจริญวิปัสสนามาตลอดเลย
ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่าไม่รู้อารมณ์ของตัวเอง
ครับ
ไม่รู้อารมณ์ของตัวเองที่มันเกิดขึ้นจะหาวิธีอะไร
ต่างคนต่างมี ใช่
นะฉะนั้นให้เขามาจับคู่ด้วยกันก็คือว่าให้เขากลับมาเจริญอานาปานสติ พร้อมทั้งให้เข้าใจรู้จักการเจริญวิปัสสนาด้วย
ใช่
พอมาเจริญอานาปานสติเนี่ยเวลาที่เขาโกรธเนี่ยให้มาดูที่ลมหัวใจความโกรธเขาจะเบาบางและหายลงไปไว แล้วต่อไปเนี่ยให้เขารับรู้อารมณ์ที่มากระทบให้ปัญญาเข้าไปรับรู้สติปัญญาเข้าไปรู้มันเป็นวิปัสสนาได้ง่าย เนี่ยพอมีสมาธิแล้ววิปัสสนาเกิดขึ้นง่ายแต่ส่วนโยม
ครับ
โบ เจริญวิปัสสนามา ไม่ค่อยได้เข้าใจเท่าที่ควร ก็มาสอนให้เจริญอานาปานสติเหมือนกัน นะตอนเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าสบาย
ครับ
นะจิตใจกังวลเนี่ยมันหมดห่วงหมดอะไรเขาปรารถนานิพพานทั้งคู่นะโยม ที่ไปนิพพานทั้งคู่รุ่นเนี้ยหายากนะต้องเข้าใจจริงๆฉะนั้นสองคนตอนเนี้ยเขาปรับอารมณ์เข้ากันได้แล้ว ซึ่งแต่ก่อนนั้นยังเกียงเกียงกักกักกันอยู่
ใช่
เดี๋ยวนี้เขามีความสุขนะอ่าพูดต่อเลยโยม
มัน <coughs> ต่างคนต่างมีอัตตาพระอาจารย์สมัยก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้พบพระอาจารย์ ผมเอง
คล้ายๆว่าเมื่อก่อนนี้มันคุยกันคนละเรื่อง
ใช่ครับจะเอาธรรมะ
แต่ตอนนี้คุยเรื่องเดียวกันแล้ว
ต่างคนต่างเอาธรรมะเพื่อจะมาชนะกันด้วยซ้ำไปพระอาจารย์ ไอเราก็ติดสมาธิไอทางโน้นเขาก็เจริญวิปัสสนา ก็หาข้อธรรมะมาถกเถียงกันไอเราก็ว่าเราถูกแล้วเขาก็ว่าของเขาถูกอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งที่จริงแล้วมันมัน เป็น อัตตาเรา ยิ่งยิ่งปฏิบัติ ถ้าอย่างผม มีสมาธิมีไอ้นี่ก็จะปิดกั้นอัน ไม่ให้ไปถึงวิปัสสนาไอ้อัตตาเนี่ยครับมันมันมันมาเพิ่มตัวอัตตาเรา แต่เวลามาเจริญวิปัสสนามันก็ดีขึ้น เพราะจริงๆแล้วสองอย่างนี้มันต้องคู่กันครับในในความเข้าใจของผมนะครับ มันต้องไปคู่กัน อาศัยซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย
มีอะไรเสริมไหมครับ
ตอนแรกหนูจะจะเป็นวิปัสสนาอย่างเดียวค่ะที่หนูฝึกมาตั้งแต่แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่อ่าจะไม่ได้มีอาจารย์ไม่ได้มีครูบาอาจารย์นะคะก็คืออาศัยที่แบบฟังธรรมะ ในชอบในในในเอ่อในการปฏิบัติ อ่าใช้ชีวิตประจำวันเลยค่ะแล้วก็แต่เราก็ได้รู้สึกตัว แต่ว่าการการรู้สึกตัวมันแค่เป็น เป็นเป็นเป็นความความคิด ความคิดโดยที่หมายถึงว่าอะเหมือนเรารู้อะค่ะว่าอะไรมากระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นความคิดมากกว่าแล้วก็ถึงบอกว่าได้ถกเถียงกันเพราะว่าหนูเวลาหนูเห็นตัวเองเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นสมาธิก็เลยมีการเถียงกันว่าเฮ้ยเราเราลองทำแบบนี้สิก็คือจะไปต่อได้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็คือแต่เขาเองเขาจะเป็นสมาธิโดยที่แบบว่าไม่ชอบอารมณ์ที่จะมากระทบหรืออะไรเลยชอบอยู่นิ่งๆอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ ก็เลยมีคือเถียงโดยธรรมะตลอดค่ะแต่ว่ากลายเป็นแต่เราก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าเรามีอัตตาตัวตนอยู่ตลอดเวลาเลยก็เลยจนมาก็ก็คือปฏิบัติมายาวเลยค่ะถึงบอกว่าอ่าตั้งแต่มาเจอพระอาจารย์ ก็ได้ได้ได้บอกได้สนทนาว่าหนูปฏิบัติมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือหนูเองอ่ะไม่เป็นสมาธิเลยเพราะว่าหนูเคยนั่งแล้วแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัด มัน มันนั่งไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้ก็เลยแต่จริงๆแล้วก็ฟังมาตลอดนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องทำคู่กัน แต่ตัวเองรู้สึกว่าการทำวิปัสสนามันเหมือนข้ามขั้นไปแล้ว ก็เลยรู้ก็เลยคิดว่าถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาเจอพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ได้สอนสมาธิ ก็จริงๆแล้วที่เรานั่งไม่ได้เพราะเราเราดันไปเพ่ง มันก็เลยเกิดการแบบกดดันตัวเองการเพ่งทำให้ตัวเองอึดอัดแล้วก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเอ้ยนั่งไม่ได้ต้องลืมตาแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ได้ฝึกฝึกมาเรื่อยๆค่ะห้านาทีสิบนาที จนตอนนี้ก็ได้สามสิบนาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ อ่านั่งโดยที่ รู้ทุกอย่างค่ะรู้การฟุ้งรู้อะไรทุกอย่างโดยเมื่อก่อนก็คือการฟุ้งเราก็จะไปจะไปคิดอีกว่าทำไงอ่ะมันไม่เห็นหายฟุ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เราไม่ได้รู้เลยว่าเนี่ยมันคือธรรมชาติธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาเองแต่ว่าเราจะไปดึงมันกลับมาอย่างเดียวโดยที่เราจะเอาแต่สมาธิอะไรเงี้ยค่ะก็คือได้ปรับมาปรับมาเรื่อยๆจน อ่าได้ได้เข้าใจเมื่อก่อนฟังไม่เข้าใจนะคะว่ารูปนามคืออะไร คำว่ารูปคำว่านามคืออะไรแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรพวกเนี้ยค่ะเอ่อมันมันคืออะไรอ่ะเราก็อ่ะเนี่ยไงตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันนึกว่ามันคืออวัยวะอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามาได้ศึกษาแล้วก็ได้ได้พระอาจารย์สอน ก็เข้าใจขึ้นตอนนี้ก็คือฟังธรรมะได้เข้าใจ ได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ได้ปฏิบัติแล้วก็ ส่วนสมาธิที่หนูได้เพิ่มเติมไปค่ะก็คือมันสามารถที่จะมาต่อวิปัสสนาได้ชัดเจนมากก็คือมีสติมากขึ้นรู้ฐานมากขึ้นเวลามีอะไรกระทบ เมื่อก่อนจะพุ่งไปที่คนนั้นเราจะต้องไปจัดการเขาแต่ทุกวันนี้คือมาจัดการตัวเองว่าเรามีอะไรเหลืออยู่บ้างกิเลสอะไรทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือได้เห็นตัวเองชัดแล้วก็มันมันเกิดดับได้เร็วค่ะก็คือมันสามารถดับได้เลยโดยที่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปอะไรกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็สามารถอ่ากลับมาที่ฐานได้บ่อย ก็คือกลับมาที่ลมหายใจ โดยที่เราเราก็ได้ฝึกอานาปานสติมาแล้วก็เหมือน เวลาเวลามันแล้วตอนเนี้ยคือทุกอย่างมันเหมือนแบบเคลียร์ค่ะ ในสมองเมื่อก่อนอ่ะหนูอ่ะเป็นคนกังวลกังวลอนาคตกังวลนู่นนี่นั่นเรื่องเรื่องร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องชีวิตด้วยเรื่องคือเราจะต้องแบบ วางแผนอะไรต่ออะไรค่ะแต่คือทุกวันนี้ก็คืออยู่กับปัจจุบัน ได้ใช่ค่ะแล้วก็ไอ้สิ่งที่หนูฝึกได้เลยชัดเจนเลยคือ ไอ้การกังวลอนาคตเนี่ยแหละค่ะเพราะหนูก็ส่งการบ้านพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์คะมันหนูหายแล้วค่ะคือว่าก่อนหน้านี้หนูก็ยังเล่าให้พระอาจารย์ฟังเลยว่าหนูเองอ่ะทำไมเนี่ยวันเนี้ยพระอาจารย์หนูหนูหนูยังเครียดอยู่เลยอะค่ะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ทุกวันนี้ก็คือ มันมันมีหลายๆอย่างที่ในการฝึกแล้วแล้วหนูได้ใช้ปัญญามากขึ้นก็คือทุกอย่างที่เป็นกุศลหนูก็จะทำทุกอย่างอะไรที่อกุศลหนูก็จะตัดทิ้งเลยแล้วก็มา มา เหมือนเมื่อก่อนมันหลายอย่างมากชีวิตครอบครัวด้วยพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เรายังมีเรายังมีอัตตากับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกทุกวันนี้ก็คือจัดการหมายถึงว่าจัดการทุกอย่างให้มันเป็นในสิ่งที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบตอนนี้ก็ไปไปได้เรื่อยๆคือรู้บ้างหลงบ้าง แต่ก็คือเวลาหลงก็รู้กลับมากลับมารู้ได้ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เอาวิปัสสนากับสมาอ่าสมาธิมาใช้ร่วมกันได้ได้ดีมากจริง
อืม อ่า
ทุกวันนี้ก็ใช้ใช้ร่วมกันตลอด
ๆใช้ร่วมกันค่ะเพราะว่าเวลาหนูหลงใช่เวลาหนูหลงไปปุ๊บเมื่อก่อนจะหลงไปไกลมากแต่ว่า
ไม่ได้แยก
ทุกวันนี้มันแป๊บเดียวแล้วหนูก็จะกลับมาที่ฐานเลยกลับมาที่ลมหายใจเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
เนี่ยคือหลักการของเรามีได้ง่ายๆคือมีสมาธิก่อนเพื่อข่มนิวรณ์เอาไว้ แล้วเอาเราเนี่ยจะมีความรู้สึกกับอารมณ์ที่มากระทบได้ง่ายชัดเจน แล้วก็ระงับได้ไว เนี่ยเพราะตามปกติแล้วเนี่ยอารมณ์เนี่ยเขามาแล้วเนี่ยเขาก็ผ่านไปนะ มาแล้วก็ไปทุกอย่างทุกชนิดน่ะไม่มีอารมณ์ที่ไหนผ่านผ่านมาแล้วมาติดอยู่กับตัวเรา นะ ไม่มีอารมณ์ที่ไหนผ่านมาแล้วก็มาแวะติดอยู่ตัวเราไม่เปล่าแต่เราเองนี่แหละเข้าไปยึดเอาไว้ ความทุกข์มันเกิดจากตรงนี้ ความทุกข์เกิดที่เข้าไปยึดฉะนั้นบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรถือมั่นยึดมั่น ไม่มีใครในโลกนี้นะที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้วจะไม่มีโทษหาไม่ได้พระองค์ก็ตัดอย่างนี้แล้วแต่เราไปยึด ทำไมถึงจะไม่ยึดนี่แหละ ต้องมีสติสัมปชัญญะ ตัวนี้แหละ โดยวางพื้นฐานของสมาธิซะก่อนให้ดีให้พอประมาณให้พอประมาณ เพราะเราเจริญวิปัสสนาพร้อมกับสมาธิไปเนี่ยมันเป็นไปได้ยากไง เราลงมาแบ่งสักนิดเดียวแค่นั้นนะก่อนเจริญวิปัสสนาเนี่ยมาดูลมหายใจเราสักนิดหนึ่งพอมันคลายสบายแล้วเนี่ยนะรับอารมณ์อื่นได้เลย นะ ฉะนั้นสิ่งที่ทำมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้อะไรมาก่อนมากมายแต่พอมาปฏิบัติเนี่ยเขาเข้าใจอะไรดีได้มากเลย ฉะนั้นเวลาเราจะมีน้อยมากเลย อาตมาอยากให้ตอนช่วงช่วงช่วงบ่าย อยากสักครั้งหนึ่งเพราะพรุ่งนี้เราจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสอบอารมณ์นะทำให้เรียบร้อยไปเลย ครับผมหลังจากเที่ยงแล้วนะทานข้าวอะไรกันเรียบร้อยแล้ว มาที่นี่ให้เข้าใจทีเดียวเลย ไม่ต้องมาอะไรกันมากแล้วไปดูจิตดูใจดูกายดูใจของตัวเอง นะ นะเอาอย่างนั้น
โยมโบกับโยมโอ
โย
ว่าปฏิบัติยังไงมาเหรอคะ
อ่าใช่ใช่ใช่
คือโยมก็เริ่มจากปฏิบัติแบบตามแนวของยุวพุทธนะคะ
ทราบ
ก็ยกหนอย่างหนอเหยียบหนออย่างเงี้ยค่ะ
โหถนัดเลยอาตมาเนี่ย
ค่ะ
ชอบ
ค่ะ
<laughs> เคยทำมาเยอะ
ค่ะแล้ว แล้วก็เวลานั่งก็ให้แรกๆก็จะคล้ายๆคุณโบอะค่ะแรกๆนั่งนั่งสมาธิไม่ได้เลยอะค่ะคือแบบ ได้ สองสาม นาทีก็จะอึดอัดมากๆแต่ว่าปัจจุบันก็ฝึกมาเรื่อยๆก็นั่งได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแบบไม่อึดอัดนะคะแล้วก็จนถึงหนึ่งชั่วโมง ก็เวลาที่นั่งก็ยังยังสงสัยอยู่อะค่ะว่าปฏิบัติถูกไหม